ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 มี 7 ข้อนี้ไม่ได้เงิน 1,000 บาท ดูเลยคุณได้ไหม ล่าสุดครับสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ หากคุณมี 7 ข้อนี้คุณจะไม่ได้เงิน 1,000 บาท ง่ายๆเลยก็คือทั้ง 7 ข้อเนี่ย ดูไปพร้อมกันต้องไม่มีและคุณจะได้เงินนั่นเองครับ โอเค มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 คุณมีหรือเปล่า ถ้ามีจะไม่ได้เงิน ข้อที่ 1 คืออายุคุณต่ำกว่า 60 ปีหรือเปล่า ก็ง่ายๆครับ 59 58 57 ไล่ลงมาจนถึง 40 30 20 10 นะครับ คืออายุต่ำกว่า 60 ปีขึ้นไป30 ปีลงมานะครับ ถ้า 60 ปีขึ้นไปเนี่ย หมายความว่าคุณจะได้นะครับ แต่ว่าถ้าต่ำกว่า 60 ปีลงมาเนี่ย คุณจะไม่ได้ เพราะว่าเงินในครั้งนี้คือให้สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุก็คือต้องอายุ 60 ปีขึ้นไปแต่ท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหากอายุต่ำกว่า 60 ปีก็จะไม่ได้เงิน นี่ข้อ 1 ข้อที่ 2 ไม่เคยลงทะเบียนหรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุมาก่อน คุณเคยลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุหรือเปล่า ถ้าหากว่าคุณเพิ่งจะรู้มาฟังปุ๊บฟังคลิปนี้ปุ๊บเฮ้ย มีการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุได้เหรอไม่รู้เรื่องมาก่อนเลย หากคุณมีอาการแบบนี้นะครับ หมายความว่า คุณไม่เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุดังนั้นเนี่ย เงินนี้จะให้สำหรับคนที่ลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุเรียบร้อยนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับถ้าหากคุณยังไม่ได้ลงทะเบียน รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ คุณสามารถลงทะเบียนได้หลังวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่วิธีการเอาไว้ให้แต่ทีนี้ในคลิปนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยลงทะเบียนหรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ คุณจะไม่ได้เงินครับ นี่คือข้อที่ 2 ต่อไป ข้อที่ 3 ไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน การที่คุณไม่เคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนเนี่ย มันก็เป็นตัวที่ชี้ชัดเจนแล้วว่า คุณจะไม่ได้เงินในเดือนกรกฎาคมเดือนนี้ด้วย เพราะว่าเดือนก่อนยังไม่ได้ เดือนนี้ก็ยังไม่ได้ แต่ก็มีกรณีพิเศษนะครับ สมมุติว่าคุณเพิ่งอายุ 60 ปี แล้วคุณลงทะเบียน เบี้ยผู้สูงอายุเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณ 60 ปีปุ๊บในเดือนกรกฎาคมพอดี ก็ เป็นไปได้ที่คุณจะได้เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนแรกนั่นเองครับ แต่หากว่าคุณไม่เคยรับเงินมีโอกาสที่คุณจะไม่ได้เงิน นี่ก็คือ ข้อที่ 3 ครับ ต่อไปในส่วนของข้อที่ 4 ครับ บัญชีธนาคารที่คุณ ให้ไว้เนี่ย กับทางภาครัฐหรือไว้รับเงินของผู้สูงอายุเนี่ยคือมีการปิดใช้งานไปครับทำให้เงินโอนเข้าไม่ได้ บัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐ ให้ไว้ตอนคุณไปลงทะเบียน รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย มีการปิดใช้งานไปนะครับ หรือว่าเผลอ ปิดใช้งานบัญชีไป ตรงนี้บอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับ ห้ามพลาดที่จะเผลอการปิดบัญชี เพราะว่าถ้าคุณเผลอปิดบัญชี คุณจะโดน คือรัฐจะโอนเงินให้คุณไม่ได้ก็จะไม่ได้เงิน ซึ่งคุณต้องไปแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องให้แม่นยำ ให้เคลียร์เรียบร้อยก่อนนะครับถึงจะสามารถที่จะ เข้าการ ตรงส่วนนี้ได้นะครับก็คือถ้าคุณแก้บัญชีให้ถูกต้องเงินก็จะโอนเข้าได้นั่นเอง โอเคครับนี่คือข้อที่4ถ้ามีข้อนี้ บัญชี ไม่สามารถพร้อมรับเงินได้ก็จะไม่ได้เงินครับ ข้อที่5ผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีชีวิตอยู่ก็คือ อาจจะ เสียชีวิตไปนะครับหลายเดือนแล้วนะ หรือว่าคนในหมู่บ้านคุณนะครับคนในชุมชนคุณเนี่ย เขาก็มาสอบถามคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอตรวจเช็คแล้วว่ามีการเสียชีวิต ไป หลายเดือนแล้วนะตรงนี้เนี่ยก็จะถูก ตัดสิทธิ์ตรงส่วนนี้ไปด้วยนั่นเองครับ ซึ่งสิทธิ์ก็จะย้ายไปในสู่ของคนที่ เพิ่งได้ลงทะเบียนแล้วผ่านนั่นเองครับ ตรงนี้ ก็เป็นข้อที่5ครับไม่มีชีวิตอยู่ก็จะไม่ได้เงินครับ ข้อที่6ครับอายุต่ำกว่า90ปีเนี่ย คือจะไม่ได้ 1,000 บาทนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจำนวนเงินที่ได้ตามขั้นบันไดจะได้เงินตามอายุ ซึ่งการได้เงินตามอายุในที่นี้เนี่ย ก็คือเบี้ยผู้สูงอายุได้ตั้งแต่60ปีเป็นต้นไปนะครับจะเป็นเรทตามนี้60ไล่ไปครับ61 62 63ไล่ถึง69เนี่ยได้600บาท70 71 72 73ไล่ไปถึง79ได้700บาทแล้ว80 81 82 83ไล่ไปถึง89ได้800บาทและ90ปีขึ้นไปเท่านั้นครับที่จะได้ 1,000 บาท เป็นหัวข้อของคลิปนี้เลยแต่ท่านสอบถามกันมาเยอะครับว่า 1,000 บาทเนี่ยได้ทั่วหน้าได้ทุกคนหรือเปล่านะครับครั้งนี้จะได้เฉพาะคนที่90ปีขึ้นไปเท่านั้นหากคุณอายุยังไม่ถึง90ก็จะได้ลด น้อยลงไปตามอายุเช่น60เนี่ยก็จะได้600ครับ70ก็จะได้700 80ก็จะได้800นะครับ จะเป็นตามนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอายุต่ำกว่า90ปีคุณจะไม่ได้เงิน 1,000 บาทแต่จะได้เงินจำนวนขึ้นอยู่กับอายุของคุณนั่นเองครับ ก็เช่นอย่างที่ผมบอกครับ600เนี่ยก็ได้60เนี่ยก็ได้600บาท65ก็ได้600 70ก็ได้700 77ปีก็ได้700อายุไม่ถึง80อย่าง79เนี่ยก็จะได้700ครับ84เนี่ยได้800 89ได้891ได้ 1,000 แล้วก็97ก็จะได้ 1,000 101ก็จะได้ 1,000 บาทนั่นเองครับ อันนี้ก็คือในส่วนของข้อนี้ โอเค นี่ก็ ผ่านมาแล้วนะครับ6ข้อ ถ้ามีก็จะไม่ได้เงินนะ ต่อไปข้อที่7ครับข้อที่7ก็คือได้เงินเข้าต่ำกว่า 1,000 บาท เป็นเพราะอะไรทำไมได้เงินต่ำกว่า 1,000 บาทก็เป็นเพราะว่าอายุคุณ ยังไม่ถึง90ปีครับเพราะว่า90ปีขึ้นไปเท่านั้นที่จะได้ 1,000 บาท เช่นคุณอายุ61คุณก็ได้600 71ก็จะได้700นะตามเรทนะ81ก็จะได้800นะครับพอ90ปุ๊บก็ได้ 1,000 แต่หากยังไม่ถึง90ก็จะไม่ได้เงิน 1,000 นี่คือข้อที่7ครับ หากคุณมีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงิน 1,000 ซึ่ง จำนวนเงินที่ได้เนี่ย ทั้งหมด นับขึ้นอยู่กับที่ตามขั้นบันได แล้วก็ในเดือนกรกฎาคมนี้ วันพุธที่10กรกฎาคม2567นี้ครับจะ คนที่ผ่านตามเกณฑ์อายุที่ผมได้บอกไปคุณจะได้เงินเข้าตามนั้นเลยครับ นี่ก็คือสิ่งสำคัญที่มาฝากกันตอนนี้หลายท่านสอบถามกันมาเยอะครับว่า 1,000 ถ้วนหน้า 2,000 ถ้วนหน้า 3,000 บาทถ้วนหน้าเนี่ย คืบหน้าก็ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าอยู่นะครับแต่ยังไม่มีการอนุมัติถ้ามีการอนุมัติ อย่างไรเนี่ย ผมจะทำคลิปมีการอัปเดตให้กับคุณอย่างแน่นอนครับ นี่ก็คือข้อมูลสำคัญครับที่ผมนำมาฝากกับทุกท่าน ในเวลานี้ถ้าคุณมีข้อสงสัยในประเด็นไหนก็พิมพ์มาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับแต่ผมจะสรุปให้คุณอีกครั้งหนึ่ง ทั้งหมดเลย มี7ข้อนี้ไม่ได้เงินอายุต่ำกว่า60ปีไม่ได้เงิน ไม่เคยลงทะเบียนหรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุไม่ได้เงิน ข้อ3ไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในกรณีมาก่อน มีโอกาสไม่ได้เงิน ถ้าจะได้เงินก็คือต้องอายุ60ปีในเดือนกรกฎาคม ข้อที่4บัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยปิดใช้งานหรือเผลอลบบัญชีไปก็ทำให้งัดโอนเงินให้คุณไม่ได้ก็จะไม่ได้เงิน ผู้สูงอายุ ไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับข้อ5ก็จะไม่ได้เงิน ข้อ6อายุต่ำกว่า90ปีไม่ได้เงิน 1,000 บาทแต่จะได้เงินตามเรทของขั้นบันไดครับก็จะเป็นตามนี้เลย 60-69 ได้600 70-79 ได้700 80-89 ได้800 90 ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาทครับ แล้วก็ข้อที่7ครับหากมีเงินเข้า ต่ำกว่า 1,000 บาทก็หมายความว่าคุณอายุยังไม่ถึง90 ปีนั่นเอง นะต้อง90 ปีเท่านั้นที่จะได้ 1,000 บาทครับ นี่คือการสรุปมาฝากกันอีกครั้งหากคุณยังไม่ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุวิธีการลงทะเบียนดูได้หลังวิดีโอนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ